สวัสดีค่ะนักลงทุนทุกท่านที่ติดตามณภัทร ภัทรานิชใน Trick Trade Tools by Maybank กิมเองประเทศไทยนะคะใน Facebook Live ณขณะนี้ ในที่สุดทุกวันที่เรารอคอยกันมาตลอดเกือบเดือนพฤษภาคมก็มาถึงแล้วค่ะ วันที่ณภัทรจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่องการคำนวณหลักประกันใน TFEX สำหรับพอร์ตที่มีผสมทั้ง Futures และ Option ว่ามันจะเป็นอย่างไร แล้วทำไมถึงไม่มีใครตอบได้สักทีว่าหลักประกันเนี่ยมันคำนวณอย่างไร แล้วก็บอกไม่ได้ว่าต้องวางเท่าไหร่ ถูกเรียกหลักประกันเพิ่มเท่าไหร่อย่างไรบ้าง เพราะฉะนั้นจากที่เราปูพื้นกันมาตลอดหลายตอนมากๆ มาถึงวันนี้นะคะ ก็จะเข้าใจหลักการแล้วก็เนื้อหาของสูตรด้วย เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกท่านเนี่ยเตรียมกระดาษปากกาให้พร้อม แล้วก็เตรียมใจให้พร้อมด้วยในการที่จะฟังเรื่องราวต่อจากนี้นะคะ ก่อนอื่นเลยณภัทรคงต้องขออนุญาตถอดแมสออกก่อนนะคะ เพื่อจะทำให้เราสื่อสารกันได้ชัดเจนและเข้าใจกันมากขึ้น ขออนุญาตนะคะ ในส่วนของเนื้อหาในวันนี้นั้น หน้าจอจะเป็นอย่างไรณภัทรอยากให้ทุกท่านเข้าใจคอนเซปต์ที่เราจะเป็นการทบทวนกันจากครั้งก่อนๆด้วยนะคะ ว่าแนวทางการคำนวณหลักประกันใน TFEX นั้นเนี่ยผลที่เราจะคาดว่าจะได้รับจากการที่เราต้องทำแบบนี้เนี่ยมันเกิดจากอะไรบ้าง เดี๋ยวท่านจะเจอในเนื้อหาเข้าไปเรื่อยๆนะคะ อันดับแรกเนี่ยอยากให้ทุกท่านเข้าใจก่อนว่าเมื่อพอร์ตการลงทุนใดมีการผสมระหว่าง Futures และ Option แล้วทำให้ลดทอนความเสี่ยงลง การคำนวณหลักประกันก็ควรจะลดลงตามสมควรด้วยแต่คำว่าตามสมควรมันเป็นเท่าไหร่เดี๋ยวนภัสจะชี้เป้าไปให้ดาวน์โหลดได้หรือว่าให้ดูได้นะคะแล้วสูตรเป็นอย่างไรท่านจะได้เก็บภาพหน้าจอไว้เลยเพราะนี่ก็รวบรวมจากสิ่งที่นภัสเนี่ย ทำงานมาแล้วก็ทำความเข้าใจมาแล้วก็สื่อสารมานานมากๆนะคะหลายท่านบอกว่าโอ้โหไม่ต้องเป็นลูกค้า Maybank แล้วก็มาเข้าดูแบบนี้ก็ได้เลยเหรอแต่อยากจะบอกว่าลูกค้าของ Maybank ทุกคนคะท่านใดยังไม่ได้เข้ากลุ่มนะคะยังไม่ได้เข้ากลุ่ม Tiger Academy by Maybank กิมเอง Thailand เนี่ยอยากให้ท่านเนี่ยลองไป search ดูนะคะแล้วก็พิมพ์คำว่า Tiger เว้นวรรค Academy by Maybank กิมเอง Thailand นะคะหลังจากนั้นกดปุ่ม Join Group นะคะหรือว่าขอเข้าร่วมถ้าเป็นภาษาไทยนะคะกรอกชื่อนามสกุลรวมไปถึงเลขที่บัญชีนะคะกับ Maybank กิมเองท่านอาจจะยังไม่มีบัญชี TFEX แต่ว่าท่านมีบัญชีที่ซื้อขายหลักทรัพย์ท่านก็สามารถกรอกตรงนี้ได้เป็นเลขที่บัญชีที่เป็นกับ Maybank กิมเองของเราเป็นบัญชีหลักทรัพย์ได้นะคะหลังจากนั้นเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ทำการตรวจสอบข้อมูลเมื่อถูกต้องแล้วเนี่ยก็จะรับเข้ากลุ่มนะคะซึ่งในกลุ่มนี้เนี่ยท่านสามารถเข้าไปดูเนื้อหาข้อมูลต่างๆที่เป็นเรื่องของความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหลักทรัพย์ อนุพันธ์หรือว่าการบรรยายต่างๆหรือว่าคลิปอีเวนต์ต่างๆที่เราเคยไปบรรยายมาเนี่ยท่านสามารถติดตามได้ในนี้เพราะฉะนั้นนักลงทุนที่เป็นลูกค้าของทาง Maybank ไม่ต้องตกใจไม่ต้องแปลกใจไปนะคะว่าทำไมณภัทรมาจัดอยู่ในแบบ Public แบบนี้แล้วก็เหมือนกับทุกคนก็สามารถเข้ามาดูได้โดยไม่ต้องเป็นลูกค้า Maybank แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยณภัทรทำในคลิปนี้ไปนานแล้วนะคะตั้งแต่ปีก่อนๆแล้วนะคะท่านสามารถไปดูได้แต่ว่าคลิปมันอาจจะยาวสักนิดหน่อยอาจจะไปทั้ง3ชั่วโมงมีทั้ง2ชั่วโมงมีหลายๆแบบเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำให้ทุกท่านเบื่อนิดนึงแล้วก็ไม่อยากจะติดตามเพราะฉะนั้นณภัทรก็เลยพยายามทำเนื้อหามาซอยย่อยให้มันสั้นขึ้นแล้วก็มีหลายตอนมา 6-7 ตอนแบบนี้นะคะเพราะฉะนั้นเรามาดูกันว่า ข้อต่อข้อมูลต่างๆนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เนื่องจากในสูตรของการคำนวณจะมีการคิด NOV NOV ในที่นี้คือ Net Options Value นะคะ Net Option Value อยู่ตลอดเวลาคำว่า Net Option Value เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปบอกว่ามันสูตรคำนวณยังไงนะคะ ก็คือเป็นการดูเรื่องของ Premium ของ Option นั่นเองนะคะ ถ้าเรามี long option เราก็จะเป็นตัวตั้งเราก็ลบด้วยอันที่เรา short option ไว้นะคะ net ออกมาถ้าเป็นบวกเป็นลบเนี่ยเราก็ต้องใส่เครื่องหมายด้วยนั่นคือ net option value นะคะ ตามราคาตลาดในปัจจุบัน ดังนั้นอาจทำให้การเปลี่ยนแปลงของอัตราหลักประกันเนี่ยไม่คงที่ก็ได้ เพราะว่าพรีเมียมอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดทำให้เวลาที่เอา NOV ไปรวมกับrisk parameter file ต่างๆ แล้วเนี่ยมันเลยทำให้มีการผันแปรของตัวหลักประกันในการคำนวณถ้ามี option ผสมอยู่ในพอร์ตด้วยนะคะ ข้อที่ 3 ก็คือการคำนวณในกรณีนี้ที่มีเพียงแต่ future ไม่ได้มีพอร์ต option เนี่ยก็จะเป็นการคำนวณอย่างง่ายทำให้เวลาเราประกาศหลักประกัน เราก็จะบอกได้เลยค่ะว่า IM เท่าไหร่สำหรับ future ตัวนี้ถ้าท่านมี long มี short มันคือเท่ากันในการวางหลักประกันอยู่แล้วไม่ว่าฝั่งใดก็ตามนะคะ แต่พอมันมี option มันก็เลยยากขึ้นนั่นเองมันไม่สามารถบอกตรงๆไปได้นะคะ เรามาดูสูตรในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยว่าทางสำนักหักบัญชีเขาคิดอย่างไรบ้าง ท่านเห็นตารางแบบนี้ท่านไม่ต้องตกใจนะคะ สิ่งที่นภัสพูดถึงrisk parameter file ต่างๆ หรือค่าความเสี่ยงเนี่ยมันอยู่ในช่องของ scanning risk ตรงนี้ เขาคำนวณออกมาเป็น 16 scenario เหตุการณ์ต่างๆ ภาษาไทยตอนนี้ก็ เป็นคำว่าฉากทัศน์ใช่ไหมคะ ก็เป็นเงื่อนไขและการสถานการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นทั้ง 6 16 รูปแบบมันมีอะไรบ้าง และทั้ง 16 รูปแบบนั้นเนี่ยมันตีประเมินความเสี่ยงออกมาเป็นเท่าไหร่ แล้วเขาก็จะหาอีเวนต์จาก 16 รูปแบบนั้นออกมาเป็น maximum ของตัว risk ต่างๆ ว่ามันคือเท่าไหร่ เมื่อได้ค่า risk ที่เป็น maximum ออกมาแล้วเนี่ยเขาก็จะดูว่ามันมีความเป็น intermonth ไหม มีการเป็น spread ของตัว futures ด้วยกันเองไหม มีความอะไรที่มันสามารถลดทอนเป็น intercommodity spread credit กันได้หรือเปล่า พูดแบบนี้หลายท่านอาจจะงง แต่ว่านภัสขอข้ามไปแล้วกันว่าค่อยตัดไปตรงนี้เลยว่ารวมทั้งก้อนนี้ออกมาเป็นค่าความเสี่ยง หลังจากนั้นอาจจะต้องไปเทียบว่า short option minimum charge เนี่ยเท่าไหร่ มันอาจจะมีค่าขั้นต่ำเวลาท่านไปเห็นในหน้าจอหรือไปเห็นในประกาศบางทีท่านจะบอกว่า short option หลักประกันขั้นต่ำต่อสัญญาเท่านี้ จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่ว่าคุณต้องวางหลักประกันเท่ากับตัว short option อย่างเดียวในพอร์ตแบบนั้นนะคะ เพราะว่าในส่วนของตรงนั้นที่เขาประกาศเนี่ยมันเป็นแค่กล่องเล็กๆ part หนึ่งของทั้งหมดของภาพรวมของทั้งกล่องทั้งหมดตรงนี้เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นมันต้องมีการเทียบว่า scanning risk เป็นเท่าไหร่เทียบกับ maximum ของ short option minimum charge ออกมาแล้วเป็นเท่าไหร่ หลังจากนั้นเมื่อตรงนี้กรอบทั้งหมดเนี่ยค่ะมันถึงจะกลายเป็นค่าความเสี่ยงของหลักประกัน ค่าความเสี่ยงเป็นเท่าไหร่ หลังจากนั้นถึงมาลบด้วย net option value ก็คือเอาค่าความเสี่ยงมาลบด้วยมูลค่าของพรีเมียมที่ถืออยู่ ถ้าคุณมี long พรีเมียมของฝั่ง long ที่เราซื้อไว้นะคะ ณ ราคาตลาดตอนนั้นเป็นตัวตั้ง ลบด้วยพรีเมียมของฝั่ง short ถ้ามีอยู่ในพอร์ต ลบออกมาแล้วเน็ตออกมาเป็นเท่าไหร่ เครื่องหมายบวกลบมีความสำคัญมาก เพราะอะไร เพราะท่านจะเห็นจากในสูตรนี้ว่ามันมีเครื่องหมายลบอยู่ข้างหน้าก้อนนี้ทั้งก้อนถูกไหมคะ การที่มีเครื่องหมายลบอยู่ในหน้าก้อนนี้เนี่ย ก็แสดงว่าถ้าผลของ net option value ออกมาเป็นติดลบ ถ้ามันเป็นติดลบ เมื่อเอาลบไปเจอลบมันจะกลายเป็นบวกทำให้ตัวค่าความเสี่ยงไปรวมกับ net option value ที่เป็นบวกทำให้หลักประกันเนี่ยเพิ่มสูงขึ้น หากมีเวลานภัสคงจะอธิบาย concept และความเข้าใจ แต่วันนี้นภัสอยากให้ท่านรู้ไปก่อนละกัน ใช้คำว่ารู้ไปก่อนว่ามันคำนวณมาอย่างไรนะคะ อาจจะไม่ได้บอกที่มาว่ามันเป็นเหตุนี้มันเลยต้องมีลบเครื่องหมายนี้มันถึงต้องไปบวกเครื่องหมายนั้นนะคะ และหลายท่านก็อาจจะสงสัยต่อว่าไอ้ risk parameter file เนี่ยไอ้16 scenario เนี่ยว่าสถานการณ์ต่างๆ ค่าความเสี่ยงจะเป็นเท่าไหร่เราจะไปดาวน์โหลดจากไหนล่ะ ท่านก็เข้าไปได้เลยค่ะในเว็บไซต์ของตลาดหลักทรัพย์นะคะในความจริงมันมีอยู่ตลาดเขาก็บอกอยู่นะคะ รวมไปถึงเวลาเข้าไปดูเนี่ยเขาจะบอกวิธีการคำนวณด้วย ซึ่งการคำนวณเนี่ยเขาเป็นการซื้อลิขสิทธิ์แหละ แล้วก็เป็นการนำข้อมูลการคำนวณหลักประกันมาจาก CME Chicago Mercantile Exchange นะคะ สามารถมีลิงก์ดาวน์โหลดไปได้ว่าเอ๊ะมันมีแนวคิดหลักการที่มาในการคิดเขาเรียกว่าค่า span ต่างๆ เหล่านี้อย่างไรบ้างนะคะ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปแล้วเนี่ยในส่วนของสำนักหักบัญชีนะคะสำนักหักบัญชีเป็นผู้ดูแลเรื่องการเงินของการซื้อขายทั้งหลักทรัพย์และอนุพันธ์ ด้านอนุพันธ์จะเป็นเรื่องของการวางหลักประกันนะคะคำนวณดาวน์โหลด Risk Parameter File ตรงนี้มันจะมีออกมาเป็นวันที่ ท่านก็สามารถดูวิธีการคำนวณได้จากลิงก์ต่างๆ ตรงนี้ แล้วก็ไปดูค่า Risk Parameter File 16 Scenario ของทุกตัวของสินค้าอ้างอิงใน TFEX ได้จากตรงนี้ แต่นภัสเชื่อค่ะว่าถ้าท่านไม่ได้ทำงานอุตสาหกรรมนี้นภัสไม่ได้กล่าวหาว่าท่านจะไม่มีความรู้นะคะ แต่ว่านภัสต้องขอแจ้งไว้ก่อนว่าการดาวน์โหลดออกมา มันไม่ได้หมายความว่าจะตีความหรือเห็นตัวเลขเยอะๆ แล้วท่านจะอ่านง่ายค่ะ มันไม่ใช่วิธีการที่อ่านง่ายเท่าไหร่นะคะ แต่วันนี้นภัสไม่ได้ไปบอกถึงวิธีว่ามันมีช่องทางไหนที่อ่านง่าย ก็เอาไว้ในตัวอย่างถัดไปแล้วกัน ถ้านภัสมีโอกาสอีกแล้วกันนะคะ จะมาบอกวิธีให้เป็นยังไง แต่นี่เราเข้าใจ concept ให้ได้รู้ concept ก่อนว่ามันมีแนวทางการคิดหลักประกันเป็นอย่างไรบ้าง เมื่อเราได้ค่าต่างๆ แล้วก็ไปรวมในตารางที่เป็นภาพการคำนวณก่อนหน้านี้แล้วเนี่ย มันก็จะมีการคิดคำนวณสุดท้ายนี่แหละค่ะ ก็คือมันจะมีสูตรการคำนวณ ก็คือสูตรการคำนวณหลักประกันที่มีการเปลี่ยนแปลงไปเมื่อปลายปีที่แล้วเพื่อให้ง่ายขึ้น ย้ำว่าวิธีที่กำลังอธิบายนี้เป็นวิธีที่มีการเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เป็นวิธีที่ง่ายขึ้นนะคะ หลายท่านก็ยังงงว่านี่มันคือวิธีที่ง่ายขึ้นแล้วเหรอนภัสบอกเลยค่ะว่านี่คือวิธีที่ง่ายขึ้นแล้วจริงๆเพิ่งเปลี่ยนเมื่อตอนปลายปีที่ผ่านมานะคะ เริ่มขั้นที่1เนี่ยก็คือ A เท่ากับผลคูณของอัตราทดความเสี่ยงหลักประกันเริ่มต้นกับหลักประกันความเสี่ยง ฟังแบบนี้ก็อาจจะงงๆนิดนึงก็คือเอา risk parameter file ที่เราได้ค่า max จาก 16 scenario นั้นออกมา หลังจากนั้นคูณด้วยค่าความเสี่ยงก็คือ 1.9 เท่านะคะ คูณเข้าไปอัตราทดเนี่ยคือ 1.9 เท่า เราก็จะได้ตัวเลขที่เป็นค่าความเสี่ยงออกมาค่าหนึ่ง ข้อที่ 2 หรือขั้นที่2เนี่ย ถ้าเรามีแต่ long อย่างเดียวเนี่ย มันก็จะทำในข้อนี้ แต่ถ้าเกิดพอร์ตเราเป็นผสม เราจะสามารถตัดข้อนี้ออกไปได้เลยนะคะ เพราะนี้เขาบอกว่าหากพอร์ตมีฐานะ long future เอ้ย long option อย่างเดียว สัญญา option อย่างเดียวนะคะ ไม่มีสถานะอื่นเลย ไม่ว่าจะเป็น short option หรือว่ามีสัญญาอื่น future เลยเนี่ย ก็จะใช้ให้ใช้ขั้นที่ 2 แต่ณขณะนี้เรากำลังจะพูดถึงว่าพอร์ตที่มันมีผสม เราต้องตัดขั้นที่ 2 ออกไป มาดูขั้นที่ 3 เมื่อเราได้ A ในขั้นที่ 1 แล้วนะคะ initial margin requirement ก็จะเท่ากับค่าที่มากกว่า ย้ำนะคะ ค่าที่มากกว่าระหว่างขั้นที่ 1 ของข้อ A เนี่ย ลบด้วยหลักประกันพรีเมียมสุทธิคำว่าหลักประกันพรีเมียมสุทธินั่นก็คือ NOV Net Option Value นั่นเอง ซึ่งอย่างที่นภัสบอกไปว่า Net Option Value มันเกิดจากพรีเมียมของสถานะ long ตั้งลบด้วยพรีเมียมของสถานะ short option ในขณะนั้นที่เป็นราคาตลาด ถามว่า max ค่า max คืออะไร ค่า max ระหว่าง A ลบ NOV เทียบกับ 0 เพราะฉะนั้นถ้าค่ามันเป็นติดลบ เราจะใช้ค่า 0 ก็คือไม่เก็บหลักประกัน แต่ถ้าเกิดมันมีการเป็นบวกเนี่ย คือค่ามันมากกว่า 0 เนี่ย เราจะใช้ค่า A ที่ลบ NOV นั่นเอง ฟังแบบนี้หลายท่านก็แบบโห ยิ่งฟังยิ่งมึนถูกไหมคะ ยิ่งฟังยิ่งงง มิน่าล่ะทำไมเวลาถามนภัสหรือว่าเวลาโทรเข้ามาหรือว่าฝาก IC มาถามอะไรต่างๆเนี่ยหลายท่านก็จะเจอคำถามว่า นภัสอาจจะไม่สามารถบอกได้ทันทีอะค่ะว่าพอร์ตนั้นนะคำนวณ margin เท่าไหร่ เพราะว่าในส่วนของตัว risk parameter file ถ้าเราไปดูแล้วนะคะ ในช่องนี้มันคือค่าที่สิ้นวัน แต่ในระหว่างวันเนี่ยตลาดจะมีการprovide ค่า data ออกมาให้ในระบบซื้อขายเนี่ยทุกๆ ชั่วโมง ออกมาให้ทุกชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้น risk parameter file ก็เปลี่ยน premium ระหว่างวันก็เปลี่ยน เพราะฉะนั้นการจะบอกว่าหลักประกันของ option ที่มีผสมอยู่ในพอร์ตเนี่ยเป็นเท่าไหร่เนี่ยมันจึงพูดไม่ได้และบอกไม่ได้ว่าเป๊ะๆ exactly เป็นเท่าไหร่ แล้วเวลาอธิบายเนี่ยอธิบายยากมาก แล้วถ้ายิ่งอธิบายแล้วท่านบอกว่าท่านไม่เข้าใจเลยทำไม long future ผสมกับ short put แล้วถึงเสี่ยง ถ้า long future ผสม short put ท่านยังไม่เข้าใจว่าทำไมมันเสี่ยงเพิ่มขึ้นนภัสว่ามันจะยากมากในการที่เราจะวางแผนพอร์ตนภัสไม่ได้หมายความว่าเทรดไม่ได้นะคะ เทรดได้ค่ะ ท่านจะเก็งกำไรซื้อซื้อขาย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 ซื้อซื้อท่านทำได้หมด option เก็งกำไรบนพรีเมียมซื้อพรีเมียมถูกขายพรีเมียมแพงทำได้หมด future ซื้อถูกขายแพงอะไรท่านทำได้หมดค่ะ แต่เวลาที่เราผสมเข้าไปแล้วแล้วมันถึงขั้นตอนของการเรียกหลักประกันเนี่ย มันตอบไม่ได้ทันที มันวางแผนให้ไม่ได้ทันที ถ้าท่านไม่วางแผนไว้ก่อน เราไปดูตัวอย่างกันนะคะ ตัวอย่างเนี่ยก็คือถ้าเรามี long futures แล้วเรามี long call แล้วเรามี short put ท่านลองดูภาพสิคะ เรามี long future 850 2 สัญญา เรามี long call ราคาใช้สิทธิ์850 1 สัญญา จ่ายพรีเมียมไป 59 แล้วเราก็มี short put ราคาใช้สิทธิ์850 รับพรีเมียมมา 49.5 1 สัญญา ท่านเห็นอะไรไหมคะ long future มองตลาดขาขึ้นเป็น long side market long call ก็ long side market short put ก็ long side market เพราะฉะนั้นถ้าฟังแบบนี้แล้วเนี่ยทุกตัวต่างเป็นได้กำไรตลาดขาขึ้น ขาดทุนเมื่อตลาดเป็นขาลง เพราะฉะนั้นเวลาคิดหลักประกันเห็นไหมคะ ขั้นที่ 1 หาค่า A ก่อนค่า A คือ max ของ risk parameter คูณด้วย 1.9 เพราะฉะนั้นคำตอบอันนี้ออกมานภัสไปดูในวันที่นภัสทำตัวอย่างเนี่ยนภัสดูแล้วแหละว่าค่าต่างๆออกมาเป็นเท่าไหร่ ผลลัพธ์ออกมาของค่า A อยู่ที่ 97,945 97,945 ค่ะท่านมองไม่ผิด ขั้นที่ 2 ไม่มีเพราะเราไม่ได้มีแต่ long option อย่างเดียวในพอร์ตเรามีทั้ง futures แล้วก็มีทั้ง option ที่เป็นทั้ง long ทั้ง short option ด้วย เพราะฉะนั้นจะตกมาที่ขั้นที่ 3 ต่อเลยก็คือ IM จะเท่ากับ max ของ A ลบ NOV และ NOV เท่าไหร่ล่ะ NOV เนี่ยเนื่องจากถ้าสมมติว่าราคาที่เราเข้าไปเปิดเนี่ยมันเท่ากับราคาตลาดด้วยนะคะ long ที่เรามี 59 เนี่ยคูณ 200 คือแปลงดัชนีให้เป็นเงินคือเอา 200 ไปคูณจำนวน 1 สัญญาเอา 1 ไปคูณ long premium ลบด้วย short premium short premium คือ short put ตรงนี้ premium คือ 49.5 คูณ 200 แปลงจุดดัชนีให้เป็นเงินเอา 200 ไปคูณ คูณด้วย 1 สัญญา รวมแล้วออกมาเนี่ย Long premium ตั้งลบด้วย short premium ออกมาเป็นบวก 1 1,900 เห็นไหมคะ เพราะฉะนั้นไอ้ตัวเนี้ย A ค่า A ของขั้นที่ 1 เนี่ย 97,945 ลบด้วย NOV ก็คือบวก 1900 เพราะฉะนั้นลบเจอบวกก็กลายเป็นลบธรรมดาก็ไม่ต้องมีอะไรก็เอา 97945 ลบ 1900 ออกมา ค่าที่ได้มันมากกว่า 0 อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคำตอบคือ margin ของพอร์ตที่เป็นลักษณะนี้ long futures long call แล้วก็ short put ผลลัพธ์ออกมาคือ 90,000 กว่าเห็นไหมคะ ท่านต้องวางแบบนี้วางหลักประกันเท่ากับเท่านี้ เรามาดูอีกสักตัวอย่างหนึ่งแต่ท่านบอกแล้วยังไงต่อมันคำนวณยังไงนภัสอยากให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งเป็นตัวอย่างนะคะ อีกตัวอย่างหนึ่งก็เป็น long futures เหมือนกัน ราคาเหมือนกับตัวอย่างก่อนหน้าเลย แต่คราวนี้เราเปลี่ยนใหม่ค่ะ เราไม่ใช่เป็น long call และไม่ได้เป็น short put แต่เราเป็นการ long future 2สัญญา แล้วเราก็มี short call เป็นไงคะ short call ได้กำไรตลาดขาลงถูกไหมคะ อยู่กับที่หรือลดลงได้กำไรด้วยพรีเมียม แล้วก็ long put ก็ได้กำไรตลาดขาลงเช่นเดียวกัน เราจะเห็นว่าตัวหนึ่งเป็นขาขึ้น อีก 2 ตัวเป็นขาลง มันเหมือนกับ hedge ไปบางส่วนในตัวด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าตัวหลักประกันเป็นไงคะ พอร์ตที่มีจำนวนสัญญาเท่ากัน long 2สัญญา futures แล้วก็มีทั้ง short และ long option อย่างละ 1 รวมแล้วเป็น 4 สัญญาในพอร์ต เท่ากันเลยกับภาพก่อนหน้าเห็นไหมคะ แต่ลักษณะความเสี่ยงของเส้นกราฟหรือแกนต่างๆ จะเห็นว่ามีความเสี่ยงที่แตกต่างกัน การที่ลงไปขาดทุนสูงสุดเนี่ยจะเห็นว่าเป็นอย่างนี้ ในขณะที่อีกภาพหนึ่งเนี่ยมันจะมีการยกขึ้นมาหน่อยหนึ่งคือขาดทุนน้อยกว่าอีกภาพหนึ่งในราคาที่มันเท่ากันหรือใกล้เคียงกันเห็นไหมคะ แต่กำไรตรงนี้ก็ลดลงมาเหมือนกันไม่ได้เป็นภาพชันแบบเส้นแกนที่มันเป็นชันมากๆ เพราะฉะนั้นตัว risk parameter file ตรงนี้เมื่อคูณ 1.9 ไปแล้ว risk ค่า parameter file เนี่ยส่งมาจากไฟล์ของทางสำนักหักบัญชีนะคะ ก็จะได้ค่า A ที่ 43,722.8 แบบนี้ หลังจากนั้นมาดูเทียบขั้นที่ 3 ก็คือ NOV Net Option Value ถ้าดูแบบนี้แล้วราคา long ตั้ง long คือ Premium long put นั่นเองที่ 30คูณ200คูณ1นะคะ แล้วก็ลบด้วยของ Short Premium Short Premium คือ 32 จะเห็นว่าเป็นไงคะ ตัวเลขออกมาคือติดลบนะคะ ติดลบที่ 400 เพราะว่าราคาที่เรา short premium เนี่ย มันสูงกว่าการที่เรา long premium ไว้ด้วยราคาตลาด ถ้าสมมุติว่าราคาที่เราเปิดกับราคาตลาดมันเท่ากัน อันนี้เป็นการสมมุตินะคะ แต่ในความเป็นจริงเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไปเรามีพอร์ต เรามีตัวเลขอยู่ในพอร์ตแล้ว แล้วราคาในตลาดเปลี่ยนแปลงไป เราก็ต้องมาเปลี่ยนค่าตัวแปรตรงนี้ใน net option value โดยตลอด real time ไปเรื่อยๆ เพื่อจะเราจะดูว่าหลักประกันเนี่ย require เท่าไหร่นะคะ หลังจากนั้นเนี่ยเราเอาค่า A ที่ได้มาจาก risk parameter file คูณ 1.9 เท่าแล้วเนี่ยมันลบด้วย NOV ดูดีๆนะคะ ลบด้วย NOV แต่เพิ่นว่า NOV net option value มันเป็นตัวเลขติดลบค่ะ การที่เป็นตัวเลขติดลบนภัสชอบแบบนี้ค่ะ เราไม่น่าเชื่อเลยว่าทำไมเราเรียนคณิตศาสตร์กันตอนประถมถูกไหมคะ จริงๆ คณิตศาสตร์ไม่ได้เป็นรากฐานตอนที่เราสมัยในปัจจุบันหรือไม่กี่สิบปีหรือไม่กี่ร้อยปี ในความเป็นจริงแล้วคณิตศาสตร์เนี่ยเป็นมาหลายร้อยปีถึงเป็นพันปีด้วยซ้ำในการเป็นรากฐานของการคำนวณหรือการคิดต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องบางอย่างเราต้องเปิดใจยอมรับถึงแม้ท่านจะบอกว่าท่านไม่ชอบตัวเลขเลยก็ตาม ท่านจำเป็นจะต้องเข้าใจมันด้วยค่ะ เพราะอะไรถ้าดูแบบนี้แล้ว สูตรของมันคือตัว ค่า A ลบด้วย NOV ถูกไหมคะ A ลบด้วย NOV ในเมื่อ NOV เป็นติดลบเราก็ต้องใส่เครื่องหมายลบด้วยเมื่อถอดวงเล็บออกมาลบเจอลบจึงกลายเป็นบวกเพราะฉะนั้น 43722.8 ต้องกลายเป็นบวก400มันเลยเท่ากับ max ระหว่างค่านี้กับ0เพราะฉะนั้นตัวเลขที่ได้ก็จึงกลายเป็น 43722.8 บวก400ก็เท่ากับ 44,122.8 นั่นเองค่ะนี่คือหลักประกันที่ต้องคำนวณเมื่อมีพอร์ตเป็นลักษณะดังตัวอย่างนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่ามี long future short call long put มันสามารถ hedge กันได้บางส่วนเพราะฉะนั้นหลักประกันก็เลยดูเหมือนจะลดลงให้มี4สัญญาเหมือนกันลักษณะพอร์ตใกล้เคียงกันแต่จะไม่เหมือนกันในเรื่องของมุมมองต่อตลาดนะคะในขณะที่ภาพก่อนหน้าเนี่ย long future 2สัญญา long call แล้วก็ short put อย่างละ1เนี่ย4สัญญาเหมือนกันแต่หลักประกันถึง 90,000 กว่านอกจากตัวแปรในเรื่องของ NOV Net Option Value แล้วความเสี่ยงในเรื่องของ Risk Parameter File กับความเสี่ยงที่เป็นพอร์ตแบบไหนกำไรข้างไหนอย่างไรเนี่ยมันก็มีผลในการคำนวณด้วยเพราะฉะนั้นที่มาทั้งหมดที่อธิบายมาโดยตลอดนะคะตลอดเกือบเดือนที่ผ่านมาของเรื่อง Trick Trade Tools แบบนี้เนี่ย ในเรื่องของ Option ที่ณภัทรพยายามทำให้ทุกท่านเห็นเนี่ยเพื่อให้ทุกท่านเข้าใจว่าทำไมการตอบว่าหลักประกันในส่วนของ TFEX เมื่อมีพอร์ต Option ผสมทำไมณภัทรตอบไม่ได้ ทำไมถึงตอบไม่ได้ทำไมถึงไม่รู้สักทีว่ามันเท่าไหร่นะคะคำตอบคือตอบได้ค่ะแต่ว่ามันต้องอธิบายคำว่าอธิบายเนี่ยเราอยู่กันมา 6 7 ตอน 8 ตอนแบบนี้เนี่ย ท่านใช้เวลาไหมล่ะคะณภัทรใช้เวลา ไม่ว่าจะเป็นเวลาในการทำเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นเวลาที่จะเรียบเรียงคำพูดในการอธิบายทุกท่านให้เข้าใจเพราะฉะนั้นคำถามที่บอกว่าหลักประกันเท่าไหร่ คำตอบคือดูหน้าจอซื้อขายได้เลยค่ะ ซึ่งหน้าจอซื้อขายมันคำนวณมาแล้วมันมีการทดสอบระบบมาแล้วมันผ่านเกณฑ์ทั้งตลาดหลักทรัพย์เองตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าเองรวมไปถึงสำนักงานบัญชีเองทุกอย่างมันผ่านมาแล้วเพราะฉะนั้น ถ้าเราเชื่อว่าหลักประกันตรงนั้นมันคำนวณถูกด้วยระบบด้วยโปรแกรมมันก็เป็นแบบนั้นแหละค่ะแต่ท่านบอกว่าท่านไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงเป็นแบบนี้ณภัทรก็ได้ไล่เลียง concept ของเรื่องเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นความเข้าใจเรื่องสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่างเช่น Futures สัญญาสิทธิ์ที่เรียกว่า option รวมไปถึงความเสี่ยงต่างๆไม่ว่าตลาดขาขึ้นตลาดขาลงและเครื่องมือต่างๆที่ตอบโจทย์แล้วในภาวะทุกตลาด เมื่อมันผสมแล้วอะไรคือเสี่ยงเมื่อเสี่ยงหลักประกันจะเพิ่มเมื่อตลาดผันผวน จะมีความเสี่ยง เพราะฉะนั้นถ้าทุกอย่างไม่มีอะไรเสี่ยง นิ่งๆทุกอย่างหลักประกันก็จะไม่ได้สูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นการเทรดการใช้เครื่องมือการลงทุนมันไม่ใช่เพียงแค่การเก็งกำไรเท่านั้นถ้าท่านอยากจะเก็งกำไรท่านต้องยอมรับความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นไม่ว่าจะกำไรหรือขาดทุนแต่การเก็งกำไรนั้นมันมาซึ่งสิ่งที่ท่านเลือกใช้มันคือเครื่องมือเพื่อวางแผนอนาคตวางแผนสิ่งที่จะเกิดขึ้นว่าในภาวะแบบไหนท่านจะใช้เครื่องมืออย่างไรเพราะฉะนั้นนี่คือความสนุกของในเรื่องของ option แล้วก็ที่มีอยู่ในสินค้าอย่างเช่น Security Index ในตลาดสัญญาซื้อขายล่วงหน้าอย่างเช่น TFEX นะคะวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีอย่าลืมรักษาสุขภาพณภัทรทำความตั้งใจที่ตัวเองต้องการให้ทุกท่านได้อย่างสมบูรณ์แล้วระดับหนึ่งถ้ายังฟังไม่เข้าใจมีคำถามเนื้อหาฝาก IC ผู้แนะนำการลงทุนของบริษัทหลักทรัพย์ Maybank Kim Eng ของเรามาถามณภัทรได้นะคะณภัทรยินดีให้ คำตอบนะคะ แล้วก็จะหาคำตอบมาให้ ถ้าอันไหนไม่ทราบนะคะ แต่ว่าถ้าอะไรจะถามแบบมันคือเท่าไหร่ long หรือ short ดีทำอย่างไร อันนั้นตอบไม่ได้จริงๆค่ะ ก็ขอฝากทุกท่านไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ โชคดีและสวัสดีค่ะ